พระปิดตากัลปังหาแดงซึ่งสร้างด้วย ไม้กัลปังหาในท้องทะเลลึกเรียกว่าปะการังกัลปังหาแดงเป็นที่ฮือฮากันมากเหมือนกันเป็นพระทางเมตตานำโชคนำลาภ หลังจากร่วมมือก็สร้างพระหยกจากประเทศจีนเนี่ยขณะนี้ปลุกเสกแล้วก็ยังเก็บไว้พระหยกจากประเทศจีนแล้วก็สร้าง มี อีกหลายรุ่นที่ว่าจะนำเอามาปลุกเสกใหม่แล้วก็ ให้ทำบุญกับวัดสวนพระหินที่สร้างไว้ที่เขาโพที่จะขวางลูกนิมิตในอนาคตอันใกล้นี้เพราะวันนี้วัดสวนพระหินเขาก็อนุญาตแล้วเป็นที่ฮือฮากันมากเหมือนกันเป็นพระทางเมตตานำโชคนำลาภ หลังจากร่วมมือก็สร้างพระหยกจากประเทศจีนเนี่ยขณะนี้ปลุกเสกแล้วก็ยังเก็บไว้พระหยกจากประเทศจีนแล้วก็สร้าง มี อีกหลายรุ่นและผู้ที่ไป ทอดกฐินวัดสวนพระหินหรือวัดทุ่งเสรีปีนี้เราก็มีของที่ระลึกอีกอย่างหนึ่งแต่กี้ยังไม่ได้พูดทำพระสเคล่า ทำด้วย ลาวาที่มีพลังในตัวของมันเสร็จปลุกเสกอย่างเรียบร้อยมีพระพุทธเจ้าปางสัตรู้มีหลวงพ่อกลายหลวงพ่อคล้าย มีพิฆเนศเนี่ยฉะนั้นคนที่เอาไปใช้แล้วก็บอกว่า เหมือนกับว่าเกิดพลังแข็งแรงเวลาไปตีกอล์ฟเวลาไปเดินเล่นกีฬาไม่ค่อยเหนื่อย เนี่ยฉะนั้นญาติโยมอยากได้หรือว่าอยากเอาไว้เป็นที่ระลึกในการสนับสนุนการสร้างวัดทั้งสองแห่งนี้ก็คือวัดบ้านทุ่งเสรีและวัดสวนพระหินก็ติดต่อได้ที่วัดบ้านทุ่งเสรีเช่นกัน